จึกปักจีจักจีตึกจุกตกจุกตึกจุกปักจีดึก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 ดึงดึงดูดิตึกจึกจึกดึงดึกดึกดึง สวัสดีครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ Pokemon Master EX ทางตัวเกมได้อัปเดตครั้งใหญ่ฉลองครบ สาม ปี มีตู้กาชา Scout Master Fair ตัวละครตัวใหม่ นั่นก็คือ สาม คนที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดตู้กาชา Scout Master Fair ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เข้าเกมกันเลย เข้ามาแล้วก่อนอื่นไปดูข่าวสารกัน นี่เลย ฉลองครบ สาม ปีกับตัวละครระดับ Master Fair ทั้ง สาม คน ซึ่งจะมีเรดปิกาจู พระเอกประจำตัวเกม original ดั้งเดิม กับซาโตชิปิกาจู พระเอกในการ์ตูนอนิเมะ และสุดท้ายครับ ชิโรนะลูคาริโอนั่นเองอ่ากดเข้าไปดูครับอ่าไปดูข้อมูล นี่เลยครับผมอ่าซาโตชิปิกาจูมาวันนี้นะฮะอ่าส่วน อ่าชิโรนะลูคาริโอเนี่ยจะมาวันที่ สามสิบ สิงหาคม แล้วก็เรดปิกาจูจะมาในวันที่ หนึ่ง กันยายนนั่นเอง โอเค ได้เวลาไปตามหาซาโตชิปิกาจูแล้วนะครับ เข้าไปเลยเข้าไปดูกันนะฮะ นี่ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ กำลังมา มาแล้วครับผม โอ้โห อยากได้มากครับตัวนี้นะฮะ พระเอกเลยนะฮะ ไหนขอดู rate หน่อยดิ กี่เปอร์เซ็นต์นะ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซาโตชิปิกาจู หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ อ่า ก็คือ ห้า ดาวครับ รวม สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เฉพาะซาโตชิเนี่ย จะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค มา ลิ้นพันลิ้นติด ลิ้นสั่นนะครับ อยากได้มากนะครับ ผมสะสมเพชรนะฮะ สะสม gem มา แสนกว่านะครับ จะ การันตีหรือเปล่านะ จะต้องการันตีหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับผม โอ้โห แต่ขอครับ ขอเลย ขอก่อนการันตีนะฮะ ถ้าการันตีนี่คือแบบ สี่หมื่น สี่หมื่น gem นี่หมดเลยนะฮะ ไม่มีเปิดให้กับตัวอื่นนะ เรดเริร์ดอดนะครับผม โอ้โห มาครับผม เริ่มแล้วนะ ใจเย็นครับ สั่นๆนะ สั่นๆลนๆ ไปแล้ว ไปแล้ว มาครับผม จะการันตีหรือเปล่า ต้องรอการันตีหรือเปล่า นะครับ เงียบกริบอย่างนี้ กดออกเลยครับ มา ไม่ได้ครับ รอบแรกครับ อือหือ มาครับตื่นเต้นครับพูดผิดพูดถูกนะพูดเละเทะไปหมดตอนนี้ ลนลนสันๆไป รอบที่สอง มาครับ แสนห้าแล้ว อือหือไฟฟ้าขึ้นครับ มาดูกันครับ หลุด rate หรือเปล่านะหลุด rate หรือเปล่า อือหืออือหือกลางเสาอากาศดาวเทียมนะครับ โชว์ให้ โชว์ให้ครับ มาครับกด skip เลย มาดูกันกระพริบไหมปิ๊ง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  เออะไรเนี่ย จำไม่ได้ครับ โอ้โหนะฮะ โอ้โหเราได้แล้วนะครับตัวนี้เต็มนะครับ sync move เราเต็มแล้วนะฮะ max แล้วนะครับ นี่คือ อ่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ตัวเดิมนะตัวเก่า โอ้โหหลุด rate จริงๆฮะผมว่าต้องรอการันตีแน่ๆครับผมโอ้โห สี่หมื่นเพชรครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่มีเหลือให้อาเซอุสแล้วนะครับผมผมนี่ผมรออาเซอุสเลยนะเนี่ย คงมีไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย ไหนจะต้องกด หาเรดปิกาจูอีกนะครับ มา มา skip เลยครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย คุกทำอาหารไม่ใช่แล้วอย่างนี้ใบไม้อย่างนี้ไม่ใช่แล้วโอ้โหนะครับ จำไม่ได้ครับ นี่ก็ไม่ใช่ครับ ตัวอะไรวะเนี่ย
私は五葉。
ตัวใหม่ อ๋อเป็นตัวใหม่โอเค
使うのはエスパータイプ。
นะครับ อะไรอีก อะไรเนี่ย Moon Sun and Moon โอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้โหไอเราก็ตกใจนะฮะ ครับรอการันตีกันดีกว่านะครับ ดูทรงแล้วครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะขนาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย โอกาสออกมากกว่าใครๆเลยนะฮะ ยังไม่ได้นะครับ อ่า skip เลยครับไม่ไม่เปล่งแสงก็ skip เลย โอ้โหเจ็บหนักครับบอกเลยเจ็บหนักนะฮะ ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับผมต้องสะสม gem ขนาดไหนครับ นะฮะ มาครับ ลุยกันต่อครับ โอ้ยไฟฟ้ามานะครับผม ไฟช็อตมือถือจะช็อตหรือเปล่านะฮะ ไปดูกันครับมาดูความหลุด rate นะฮะ อ่า ไปสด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  สดสด ไปเลยครับ เอ๊ะ อะไรน่ะฉันเลือกนาย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วโอ้โห ตัวเดียวพอนะ
マサラタウンのサトシ。
ผมขอแค่ตัวเดียวพอนะฮะ
こっちは相棒のピカチュウ。
หยุดเลยนะฮะตอนนี้หยุดแล้วนะครับ
夢はポケモンマスターになることさ。
ได้ซาโตชิปิกาจูแล้วนะครับผมโอ้โหหยุดเลยนะฮะเก็บไว้รอเรดปิกาจูนะครับผมอือหื สุดยอดจริงๆได้แล้วครับ สุดท้ายครับ ดูสิว่า อ่าจะเป็นยังไงครับ ได้มาแล้ว ต่อไปผมจะมาดูแอนิเมชันของตัวละครซาโตชิปิกาจูนะครับอ่าเข้าไปดูกันเลยนี่ครับผมโอ้โหสุดยอดมากฮะแล้วก็นี่ครับ
ポケモン
ดูซาโตชิก่อนเลยนี่นะครับ
ゲットだぜ。
หมุนหมุนหมุน นี่ครับ เหมือนในการ์ตูนเหมือนในอนิเมะนะครับเป๊ะเลยนะผมนี่โอ้โหทำดีมากครับนะโมเดลสุดยอดจริงๆครับ ก็มีเสียงนะครับผม
俺、
ไหน
マサラタウンのサトシ。
อ่า
こっちは相棒のピカチュウ。夢はポケモンmaster になることさ。
นักพากย์ก็สุดยอดครับ อ่าแบบ นักพากย์นะครับ
ポケモンゲットだぜ。
จากในการ์ตูนอนิเมะเลย
ピカチュウ
นี่
じゅうまんボルト。
สุดยอดครับผมได้แบบ
俺、
ได้ feel ได้ feel
マサラタウンのサトシ。
แล้วก็นี่ครับ
こっちは相棒のピカチュウ。夢は pokemon master になることさ。
อ่าโอเคแล้วก็ นี่เลยการเคลื่อนไหวนะครับโหต้องรอ มีเลเวลครับ ต้องให้ถึงเลเวลร้อยนะครับถึงจะมีแอนิเมชันใหม่ๆนะผม นี่สุดยอดครับผมต่อไปมาดูปิกาจูครับ นี่เลย สุดยอดครับ เสียงปิกาจูนี่ดั้งเดิมดั้งเดิมนะผมนี่ ไหนไหน โอ้โหสุดยอดครับก็นี่ครับ มีสองท่าโจมตีฮะโจมตี นี่ปล่อยไฟฟ้านี่ปล่อยไฟฟ้าอันนี้แบบ อ่า Iron Tail ว่า Iron Tail สุดยอดครับโอ้โห นะฮะผมต้องมา up level up โอ้โห level sync move นะฮะ up ทุกอย่างเลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับการเปิดตู้กาชาสเกล Master Fair ซาโตชิปิกาจู สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี